Little something for you, you little biatch.
Watch my 9 millimeter go bang. Watch my 9 millimeter go bang.
สวัสดีครับ ผมอ้นนะครับ จากเพจ MG4U แล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับอ้น for Car วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับผมก็เราอยู่กันที่ MG ลำลูกกานะครับผมสาขาลำลูกกาเลย แล้วก็อยู่ตรงบริเวณคลอง 4 นะครับ วันนี้นะฮะผมจะพาลูกค้ามาพบกับเจ้า MG3 Hybrid ตัวใหม่นะครับ แต่คันนี้เป็นรุ่น D ซึ่งยังหาชมได้ยากนะครับ เพราะว่ารถจำนวนจำกัดจริง ๆ วันนี้นะฮะรถคันนี้นะครับผมอยู่ในมือผมแล้วนะครับ เป็นรุ่น D ข้างในมีอะไรบ้าง ข้อแตกต่างยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมพามารีวิวกันให้แบบชัดๆเลยนะครับผมเริ่มต้นจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์เลนนะครับเป็น LED ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วส่วนของตัวกล้องนะครับ ด้านหน้าจะไม่มีนะครับรุ่น D อันนี้แจ้งก่อนได้เลยนะครับ จะมีเฉพาะรุ่น X นะ รุ่น D ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบนี้หมดเลย แล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็นแบบ Kevlar แบบนี้ทรงสปอร์ตนะครับ ดีไซน์สวยงามมากนะครับสำหรับเจ้า MG3 รุ่น D นะฮะภายนอกเนี่ยไม่แตกต่างกันเลยกับรุ่น X นะครับ แต่อยากให้ชมกับภายในดีกว่าเนาะแต่ตอนนี้นะฮะขุมพลังของเขานะครับผมอยู่ที่ 194 แรงม้านะครับ 250 นิวตันเมตร อัตราเร่งนะครับ0ถึง100เนี่ย 8 วินาทีเท่านั้น และคันนี้ครับประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ เป็นระบบไฮบริดรุ่นใหม่ล่าสุดของค่าย MG ที่เขาผสมผสานทั้ง 3 ระบบในประเทศไทยนะครับ อยู่ในคันนี้แล้วนะครับ การประหยัดน้ำมันของเขานะฮะเคลมไว้นะครับอยู่ที่ 26.3 กิโลลิตร แต่วิ่งจริงนะครับ 1 ถังนั้นถังน้ำมันนะฮะ วิ่งได้ไกลนะครับผมถึง 970 กิโลเมตรมาแล้วนะครับ ซึ่งทางสำนักสื่อนะครับ เป็นคนทดสอบด้วยนะฮะถังหนึ่งนะครับ 36 ลิตรเองนะครับ แต่วิ่งได้ไกลมากๆเลย อันนี้ทำให้เราประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ เรามาดูรอบรถกันดีกว่านะครับ รุ่น D นะครับยังให้ความเป็นสปอร์ตนะครับ ด้วยล้อแม็กนะครับลายแบบนี้เลยนะครับขนาด 16 นิ้วนะครับ 16 นิ้วพร้อมนะครับ ยางหน้ากว้างที่ 195 อันนี้มั่นใจได้เลยนะครับ ถ้าสเปคยาง 195 เนี่ย ในเรื่องของการเข้าโค้งนะ ช่วงล่างดีมากนะครับทำให้เกาะถนนมากขึ้น แก้มยาง 55 นะครับ ขอบ 16 สเปคยางดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะครับ เหมือนกับรุ่น X เลยนะฮะ รุ่น D ก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ LED ด้านข้างนะครับ มีให้โอเค มือจับขนาดใหญ่เห็นไหมครับ แน่นหนามากๆเลย แล้วก็เป็น smart key ด้วยนะฮะ keyless นะครับด้านท้ายนะครับ เรามาด้านท้ายกันเลยดีกว่านะครับ ด้านท้ายเหมือนกันเลยครับกับรุ่น X นะครับ รุ่น D มีให้นะครับ เพิ่มเติมนะครับก็ตัวนี้เลยนะครับ เป็นสปอยเลอร์ขนาดเล็กเท่ากับตัวรถนะครับ อันนี้ขนาดเดิมปกตินะครับ แล้วก็ตัวด้านล่างนะครับจะเป็นเซ็นเซอร์กะระยะนะครับ 3 จุดพร้อมนะฮะรุ่น D จะมีกล้องมองหลังมาให้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูในรถนะครับว่าชัดแค่ไหนนะ แล้วก็ส่วนด้านท้ายนะครับ ก็เปิดแบบนี้นะฮะ ภายในของด้านท้ายนะครับ ก็ค่อนข้างกว้างนะครับผมแล้วก็ ในโซนด้านหลังนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ 12 โวลต์จะอยู่ตรงนี้นะครับรับประกันให้นะ 1 ปี 20,000 โลนะครับสำหรับตัวแบตเตอรี่แล้วก็ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับ ก็คือช่วยเหลือในเรื่องของ ตัวเติมลมยางฉุกเฉิน แล้วก็มีหูลากจูงอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของเล็ก ๆ ตรงนี้ให้นะครับ ด้านหลัง ตรงนี้ฮะก็สามารถเก็บของอะไรได้เหมือนกันนะครับ เบาะนะครับด้านหลังจะพับ ขนาด 40-60 นะครับ ซึ่งเราสามารถพับราบได้เลย แล้วก็ตัว partition กั้นสัมภาระตรงนี้นะครับ สามารถถอดออกได้เพื่อเราจะเก็บของชิ้นใหญ่ได้นะครับ ภายในตรงนี้กว้างนะครับสำหรับพื้นที่ด้านหลังนะฮะเราสามารถบรรทุกอะไรค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอเค อันนี้คือด้านท้ายนะฮะ เรามาชมกันไฟท้ายนะครับที่ให้มาก็จะเป็น LED ทั้งหมดเลยนะครับ Full LED หมดเลยนะครับ แบบนี้เลยนะฮะดีไซน์สวยงามมาก โอเคครับผมแล้วก็ฝาถังน้ำมันนะฮะจะอยู่ด้านซ้ายมือคนขับนะครับ ตัวนี้จะสะดวกสบายมากๆเลยสำหรับลูกค้าที่ใช้งานรถเนี่ยจะรู้เลยฮะถ้าอยู่ด้านซ้ายเนี่ยเราเข้าปั๊มได้ง่ายขึ้นนะโอ้นี้รองรับนะครับเบนซินล้วนนะครับแล้วก็แก๊สโซฮอล์95 นะครับแล้วก็ E20 นะครับแนะนำเลยนะฮะลูกค้าวิ่งได้ไกลๆนะแก๊สโซฮอล์95 นะครับคุ้มค่าประหยัดนะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านซ้ายมือนะครับก็จะมี keyless ให้ฮะสองฝั่งเลยนะครับตัวนี้ keyless ที่ประตูนะฮะ smart key นี่สองฝั่งเลยนะครับมือจับขนาดใหญ่ เช่นเดิมครับผมไปปัดน้ำฝนก็จะเป็นขนาดแบบเรียบเลยนะครับลู่ลมด้วยตรงนี้ดีไซน์ออกมาค่อนข้างสวยงามนะครับอันนี้คือภายนอกนะฮะที่ผมพามาชมลูกค้านะครับ ก็พูดง่ายๆว่าสำหรับ MG3 นะครับรุ่น D รุ่น X เนี่ยข้อแตกต่างกัน ไม่เยอะเลยนะครับสำหรับ ภายนอกนะครับ แต่ภายในนะฮะ รุ่น D ลูกค้าหากันมากเลย เพราะว่าราคาของเขานะครับอยู่ที่ 559,900 บาทนะครับสำหรับโปรลูกค้าที่ออกรถไป 1,000 ท่านแรกนะครับผมตอนนี้ยังมีโควต้าอยู่นะครับสำหรับ 1,000 ท่านแรก แต่ยอดจองเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับพูดได้ง่ายๆว่าถ้าลูกค้ายังสนใจอยู่นะ รีบจองนะครับผมติดต่ออ้นได้เลยนะมาด้านในดีกว่าครับ ครับเรามาอยู่ภายในเจ้ารถ MG3 รุ่น D นะฮะเห็นชัดได้เลยนะครับว่าข้างในเนี่ยเป็นแบบสีดำสปอร์ตมากๆนะครับ ซึ่งลูกค้าค่อนข้างจะถูกใจและชอบมากนะครับ สีดำสปอร์ตนะครับ ภายในเนี่ยจะดูแบบเข้มเลยนะฮะแล้วก็ส่วนหน้าจอนะครับสำหรับเจ้าเรือนไมล์เนี่ยฟังก์ชันเขาค่อนข้างครบนะครับ หน้าจอขนาด 7 นิ้วนะ แต่มันจะมีมาตรวัดนะครับ ซึ่งเป็นมาตรวัดปริมาณลมยาง อันนี้จะฝังอยู่ที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับสำหรับรุ่น D เนี่ยมีให้นะครับ ลูกค้าเห็นไหมชัดเนาะ นะครับ อันนี้คือมาตรวัดลมยางเลยนะครับ และตัวฟังก์ชันอื่นๆนะครับสำหรับตัวเจ้ารถคันนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของ Cruise Control ให้นะครับ แต่ไม่ได้ Adaptive นะ Adaptive สำหรับรถรุ่น X เท่านั้นนะครับ รุ่น D เนี่ย เห็นชัดได้เลยว่าฟังก์ชันเนี่ยใช้งานง่ายนะครับ ปริมาณบอกทุกอย่างนะครับ คือหน้าจอ 7 นิ้วนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือนะครับของผมเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของที่ปัดน้ำฝนนะครับ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยให้มาแบบออโต้ด้วยนะครับ ด้านนี้เลย อันนี้คือไฟหน้าออโต้นะครับ เห็นชัดเลยนะครับ อันนี้ฟังก์ชันรุ่น D เพียงพอแล้วนะ ผมว่าเพียงพอค่อนข้างเยอะเลยนะครับนี่ ไฟหน้าออโต้นะครับ ตั้งไว้อยู่ที่ออโต้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ปัดน้ำฝนด้านนี้นะครับ นี่การปัดนะครับ ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นชุดเกียร์นะครับผม EAT นะฮะอยู่ด้านนี้นะครับ ก็อยากให้ลูกค้าเห็นนะ เห็นไหมครับ ตัวนี้ครับ ภายในเนี่ยสีดำหมดเลยแบบสปอร์ตหมดนะครับ ชุดเกียร์ EAT นะครับผมทั้งหมด 3 อัตราทดเกียร์นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันนะฮะเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮนะครับผมแล้วก็ปรับโหมดตรงนี้ได้เลยนะฮะโหมดการขี่นะครับมีทั้งหมด 3 โหมด แล้วก็ระบบ Curl นะฮะก็จะมีทั้งหมด 3 โหมดเช่นกันนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสามารถขับขี่ได้สนุกมากขึ้น แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะ น้ำมันเนี่ยถังหนึ่งนะครับที่การทดลองขับจริง ๆ เลยนะครับ วิ่งได้ถึง 970 กิโลมาแล้วด้วย ครับในส่วนของการใช้งานหน้าจอตรงนี้นะครับ ผมก็จะรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายด้วยนะครับสำหรับรุ่น D นะ แล้วก็หน้าจอของเขานะครับมีขนาดใหญ่นะครับถึง 10.25 นิ้วนะครับ เป็นไงฮะคล่องตัวเลยนะครับ แล้วก็ในหมวดของการใช้งานนะครับ ค่อนข้างง่ายครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ การตั้งค่ารถยนต์เนี่ย มีระบบความปลอดภัยให้นะครับผมการคืนพลังงานนะฮะจะมีระบบต่ำกลางแล้วก็สูงนะครับ ตัวช่วยเหลือการขับขี่ฮะระบบควบคุมการทรงตัวนะครับ ตัวนี้สามารถตั้งไฟระบบรถได้นะครับ ว่าอยากให้ส่องเข้าบ้านหรือว่า welcome light นะฮะมีให้ครบหมดเลยครับค้นหารถตัวนี้ก็จะเป็นระบบของกุญแจนะครับ การล็อกประตูตัวนี้จะใช้งานง่ายนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการฟังก์ชันที่ มากมายนักนะครับ ในเรื่องระบบ ADAS เนาะแต่ว่าในเรื่องของความปลอดภัยยังมีให้อยู่นะครับผมอันนี้ครบ คุ้มค่านะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นระบบแอร์นะครับ เปิดปิดจากช่องนี้ได้เลย แล้วก็จากตัวนี้ด้วยนะครับ มีให้แบบจอสัมผัสด้วยนะครับแอร์นี่ก็จะเป็นแอร์ออโต้ด้วยนะครับผม ไฮไลท์เลยคือ Apple CarPlay Android Auto ครับแบบไร้สายนะครับ เชื่อมต่ออุปกรณ์ได้นะครับ พูดง่ายๆว่าลูกค้าก็สะดวกสบายในการเดินทาง แล้วก็ในส่วนของช่อง USB นะครับ มีมาให้นะครับด้านหน้านะคอนโซลด้านหน้าก็จะมี USB Type A นะฮะ1จุดนะครับ แล้วก็ Type C 1จุดนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นจุ๊บนะครับ ก็คือไฟช่อง 12 โวลต์นะฮะแล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับสำหรับรุ่น D นะฮะเป็นที่วางของนะครับ ไม่ใช่ตัวที่ Wireless Charge นะ Wireless Charge จะมีเฉพาะรุ่น X นะโอเคครับ ฟังก์ชันเกียร์ก็บล็อกเกียร์อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ไม่ติดขาผมนะ ผมความสูง 183 นะครับ นั่งได้ครับ พื้นที่สูงความตรง headroom นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ คือตรงเนี้ยสีดำหมดเลยนะครับ ลูกค้าค่อนข้างชอบนะครับ อยากได้แบบสปอร์ตนะ รถมันสปอร์ตอยู่แล้ว รุ่น D นะครับ มีให้นะ ครบหมดเลยนะครับ สั่งงานด้วยเสียงบลูทูธนะครับ เราเชื่อมต่อได้นะครับ มีให้ครบหมด แล้วก็วิทยุอะไรเนี่ย คือมาตรฐานเลยนะครับสำหรับรุ่น D เนี่ยเพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็ราคาค่อนข้างคุ้มค่า แล้วก็ความเป็นสปอร์ตให้มาเยอะนะครับ ส่วนตัวเบาะนะครับ ผมอ่านให้ดูเนื้อเบาะนิดนึงนะครับ จะเป็นผ้านะครับ ผมสลับตรงนี้ครับเป็นหนังนะครับ ตัวนี้จะเป็นหนัง PVC นะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นผ้านะครับ แต่ผ้าตรงนี้ครับกันน้ำได้ถึง 80%นะครับ น้ำหกแล้วก็เช็ดรูปนะครับ ยังไม่ซึมเข้าเบาะนะ อันนี้มีให้หมดนะครับสำหรับรุ่น D เนี่ยก็ได้สีดำเลยอ่ะพูดง่ายๆได้สีดำภายในสีดำหมดเลยนะครับ นี่คือข้อแตกต่างนะสำหรับรุ่น X เดี๋ยวอ่ะ ผมจะมีรีวิวให้อีกทีนึงครับ ระหว่างรุ่น X และรุ่น D นะครับ แบบเทียบกันได้ชัดเลยนะครับ ตอนนี้เรามาเจาะกันรุ่น D กันดีกว่านะครับ ให้อะไรบ้างอย่างที่ผมพูดไปนะครับ ระบบความปลอดภัยมีให้ครบอยู่แล้วนะครับ เติมนิดนึงครับผมในเรื่องของออปชันต่างๆเนี่ยฮะพูดง่ายๆว่ารุ่น D นะครับกับรุ่น X เนี่ยราคาต่างกันไม่มากนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้ระบบความปลอดภัยสูงนะรุ่น X ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้แบบสปอร์ตเพียงพอแล้วในการขับขี่นะครับ รุ่น D ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะจะมี trick ในเรื่องของการปลดเป็นเกียร์ว่างให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่น D และ X นะครับ ใช้งานแบบเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผม แจ้งในท้ายคลิปดีกว่าว่าทำงานยังไงนะครับ เราไปดูด้านหลังกันดีกว่าครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ด้านท้ายนะครับ ผู้โดยสารตอนหลังแล้วนะครับ ผมก็ในตัวผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยถามว่านั่งสบายไหมความสูงผมนะครับ ที่เห็นอยู่นะ183 อันนี้คือท่านั่งที่แบบปกติเลยนะครับ ไม่ได้แบบว่าแอปอะไรเลยนะ พูดได้ว่านั่งสบายมากนะครับ ตัวช่วง legroom ผมเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้ เล็กเกินไปหรือว่าไม่ได้ใหญ่เกินไป แต่ช่วงเบาะตรงนี้ครับทำให้ผมนั่งสบายเพราะว่าความหนาของเบาะค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะฮะลิเธียมนะครับ 1.83 กิโลวัตต์นี้ใหญ่ที่สุดในคลาสนะครับ อยู่ด้านท้ายผมนี่เองนะฮะด้านล่างผมนี่เองนะครับ ซึ่งจะมีระบบระบายความร้อนค่อนข้างสูงนะครับ ดีมากๆนะ แล้วก็ จะมีฉนวนกันความร้อนที่หุ้มเบาะด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็น GMT Composite นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่สูงมากๆ และทนความร้อนได้สูงมากนะครับ อยู่ด้านใต้ผมนี่เองนะฮะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆ และ ผู้โดยสารตอนหลังยังได้แอร์ตอนหลังด้วยนะครับผมตรงนี้ฮะแยกซ้ายและขวาได้เลยนะครับ ในการเลือกปรับนะ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าแอร์ไม่เย็น อันนี้ทั่วถึงทั้งคันนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีช่อง USB นะครับผม ให้เสียบนะครับ เสียบชาร์จแล้วก็จะมีช่องเก็บของเล็กๆ ตรงนี้ให้นะครับ โอเคครับ แล้วก็มือจับราวหลังคาฮะมีให้ครบหมดทั้งหมด 3 ตำแหน่งเลยนะครับ และถ้าเกิดมีเด็กเล็กนะฮะระบบความปลอดภัยมีให้ก็คือจุดล็อก ISOFIX นะครับ มีทั้งด้านนี้แล้วก็ด้านที่ผมนั่งอยู่นะครับ2ตำแหน่งมีให้นะครับ และมีหมอนรองคอผู้โดยสารแถวที่ 3 นะครับ ตอนกลางนะครับ มีให้ครบหมดนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ เป็นผ้าสลับหนังนะครับ ผม ตัวนี้เป็นผ้าแล้วก็ตรงนี้เป็นหนังนะครับ นี้หนังนะ เห็นอย่างนี้นะครับ สีดำหมดเลยนะฮะ ทั้งคันเนี่ยรุ่น D สีดำหมดเลยนะครับ ไม่ได้เล็กนะ แต่ว่าด้านท้ายเขาอะยังไงก็คือ slope เพราะว่ารถคันนี้คือสปอร์ต อย่างที่ผมบอกว่ารถแรงและสปอร์ตมาก และประหยัดด้วยนะครับ อันนี้คุ้มค่ามากๆ Airbag นะครับ ถ้าลูกค้าเห็นเนาะระบบความปลอดภัยเนี่ยมีให้นะ ตรงนี้ไซส์ Airbag นะครับ ครบนะ เล็กอย่างนี้แต่คุ้มค่าจริงๆนะครับสำหรับราคาเท่าไหร่รู้ไหม 559,900 บาทเท่านั้นนะสำหรับรุ่น D นะ คุ้มจริงๆนะครับ ยังมีโควต้าอยู่นะฮะลูกค้าสนใจรีบสั่งจองนะครับ อ้นนะครับ 0619246944 นะครับอ่ะเราไปดูด้านหน้ากันนิดนึงนะครับเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้า MG3 รุ่น D นะฮะที่ผมพามารีวิวให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับ แบบเจาะลึกเลยนะครับว่าไอตัวรถข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ ผมสีเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือเราถ่ายกันชัดๆเลยนะครับ สดๆเลยนะตอนนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ MG3 คันนี้นะครับ รุ่น D นะตอนนี้นะครับเป็นราคาที่อยู่ที่เลยนะฮะ559,900 บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะ ตัวนี้แคมเปญตอนนี้เฉพาะราคานี้เท่านั้นนะครับ และณตอนนี้นะ ผมแจ้งอย่างนี้เลยย้ำๆเลยนะฮะเพราะไม่แน่ใจว่าจะปรับราคาเมื่อไหร่นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ราคานี้คุ้มค่ามาก ประหยัดน้ำมันนะครับผมแรงม้าเนี่ย194 แรงม้า 250 นิวตันเมตร0ถึง108 วินาทีเท่านั้น น้องๆ EV เลยนะครับ น้องๆ รถไฟฟ้าเลยนะ คุ้มค่าจริงๆสำหรับไฮบริดคันนี้ สตาร์ทรถอยู่นะ เงียบมาก ผมบอกได้เลยว่าเงียบมากๆนะครับ รองรับนะครับน้ำมันนะ เบนซินล้วน 95 นะครับ แก๊สโซฮอล์95 นะครับ E10 นะครับ และ 36 ลิตร วิ่งได้ไกลสูงสุดที่เคยทำไว้นะฮะ 970 กิโลเมตร คุ้มแล้วนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ หารเฉลี่ยดูได้เลยครับ ลูกค้าวิ่งทำงานวันละกี่กิโลนะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ และน้ำมันตอนนี้ก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ 95 เนี่ย เต็มถังยังไงลูกค้าวิ่งได้ยาวอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่อเลยนะฮะอ้นนะครับ 0619246944 นะครับ ติดต่อสายด่วนได้เลยนะ หรือช่องทางนะครับ MG4U ครับ เพจผมนะครับ ผมทักข้อความมาได้เลย แล้วก็อ้น for car นะครับ ช่องทาง YouTube นะครับ ลูกค้าสามารถกดลิงก์ไลน์ได้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ